ฉันคิดว่าพวกเราควรจะรอ
There are other things going on that might help her.
หน่อยนะอาจจะมีอะไรบาง อย่างช่วยเธอ ได้หลังจากนี้นะแต่ตอนนี้มัน
But not right now.
ไม่ใช่ไงแม็กซ์
So I can walk down the halls with people calling me a
ตอนนี้ แค่ฉันเดินลงไปข้างล่าง แล้วก็ผู้คนก็จะมองหน้าแล้วก็ ชี้หน้าฉันว่ายายร่าน
Thanks, Max.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ชายเสื้อดำที่เดินยืนอยู่ข้างหลังด้วย เดินทะลุไปเฉยเลย โอเค โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านทูเวลนะครับ หรือว่าร้านปลาวาฬ2ตัวนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปร้านเนี่ยเราผมขอสำรวจรอบๆก่อนนะครับว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ มี
Yep, I'm ready to cash my lottery ticket.
ฮะ lottery ticket
Glad somebody is.
Don't try to take it from me.
Glad somebody is เหมือนคุย เรื่องหวยอยู่
It's mine.
I wouldn't dream of it.
โอเคมันก็ขายหวยต่อไปแล้วกันนะครับผม
Be a millionaire. Hope nobody steals.
อันนี้ อ๋ออุปกรณ์ตกปลา ขอ speak หน่อยสิ
Good morning. Looks like you're ready to catch some serious fish.
สวัสดี เช้าอันสดใสดูเหมือนว่าคุณจะ พร้อมจับเจ้าปลาตัว โตแล้วสินะ
I wish, young gal.
ฉันก็คิดว่างั้น นะแต่อาเคเดเบ
Arcadia Bay just isn't the same fishing town I grew up
ตอนนี้มันได้เหมือนเมือง เดิมที่ฉันเคยโตมาแล้วล่ะ เมืองเดิม town เปลี่ยนไปเหรอ เมืองเปลี่ยนไปเหรอ
Has the town changed much?
อ๋อเมืองเปลี่ยนไปเหรอ
By Neptune's beard it has.
ก็เหมือนกับ เคราของเนปจูนนั่นแหละ มันก็เหมือนกับวัน
Seems like a lifetime ago when I was king of the harbor.
เวลามันผ่านไป ฉันก็เป็นเหมือนราชาของท่าที่นี่ You did good เอาไงดี You did good
You did pretty good to have lasted this long.
คุณ เก่งมากเลยนะที่ทำให้ถึงขนาดนี้นะเนี่ย
Oh, the fish used to jump onto my boat
นี่ไม่อยากจะ คุยนะว่าถึงขั้นที่ปลาเนี่ยกระโดด ขึ้นมาบนเรือฉันเองเลย
till the Prescotts and their finance fiends sniped up harbor rights.
นะ จนกระทั่งครอบครัวพิ สกอตและพรรคพวกเข้ามา ควบคุมที่ท่าเรือนี้ พิสกอต family
The Prescotts have a lot of power.
พิสกอตดูมีอำนาจมากมายเลยนะ
They might rename the town Prescott Bay.
รู้ไหมว่าพวกเขาคิดจะ เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นพิสกอตเบ ย์ละเอาล่ะฉันบอกคุณมากพอแล้ว
That tells you much.
That own my school
They own the school.
พวกเขาคุมโรงเรียนฉัน
Crooks gain respect when they put their names in schools and libraries.
โกงจนได้ ดีเลยล่ะนะ สักวันหนึ่งพวกนั้นคงใส่ชื่อตัวเองเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ห้อง สมุด
Let's not get downcast.
แต่อย่าเพิ่งสลดไป ล่ะฉันได้ยิน
I hear the fish calling from Bali High.
พวกปลาที่กำลัง เรียกร้องที่แหลมบาลีไฮอยู่
Never forget that old fishermen never die.
อย่าลืมซะละว่าชาว ประมงไม่มีวันตาย
They just smell their way.
เราก็ เพิ่งได้กลิ่นหนทางแค่นั้น เอง
I'd love to learn more, but I have to get going.
ฉันรักที่ จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะแต่ว่าไว้ฉันจะออก ไปมีความสุขกับการตกปลาแล้วกัน
Happy fishing out there.
ได้รู้เรื่องราวครอบครัวพิสกอตเพิ่มขึ้นโอ้โหมันมีเหมือนกับว่ามีอภิสิทธิ์ทุกอย่างมากมาย ฮัลโหล
Stop that.
หยุดนะบาร์กี้
Stop. No bark.
ชื่อบาร์กี้เหรอวะ
There was something creepy about that guy and his dog.
อ๋อ มันเหมือนไอ้ผู้ชายคนนี้มันน่ากลัวนะครับ ไอ้ผู้ชายคนนี้ที่เราเห็นตอนจบ EP 1นี่หว่า อ๋อ เอ้ผมเห็นอะไรบางอย่าง มันต้องมีทางไปหาหมาสิวะ ทางไปหาหมาเหรอ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเราขอเดินสำรวจก่อน Newspaper ขอดูหน่อย
Snow. Well, that's a good start to the story.
Snow นะ ครับ เรื่องราวของหิมะนั่นเอง โอ้ Weather Service นั่นไง เกี่ยวกับหิมะที่ตกขึ้นมานะครับ ก็เป็นข่าวไปทั่วเลย นี่ใคร ดูหน่อย
Newspapers are going to be retro soon.
Newspaper คนอ่านหนังสือพิมพ์ไม่มีหรอกมั้ง Homeless คนไร้บ้าน คุยกับคนไร้บ้านหน่อยไหม Speak
Hello.
Oh, look at you.
อ๋อดูสิ เด็กสาวตัวน้อย
A fine example of youth.
ฉันพนันเลย ว่าคุณเป็นนักเรียนระดับ senior หรือเปล่าเนี่ย
I bet you're a senior student.
กูแก่เหรอ
Yes, I go to Blackwell Academy.
ใช่ ฉันเรียนอยู่ที่ Blackwell Academy
I could tell you're a wise young woman.
ฉันจะบอก เธอนะเธอเป็นเด็กสาวที่ดูฉลาดเฉลียว
I know all about Blackwell
ฉัน รู้เกี่ยวกับแบล็กเวลและเมืองนี้มากมาย
and this town.
อ๋อม รู้งั้นเหรอ งั้นถามพริสกอตเลยนะ ครับ
I bet you have dirt on the Prescott family.
ฉันคิดว่าคุณต้องรู้ เรื่องราวแย่ๆของครอบครัวพริสกอตแน่ๆเลย
That whole family is dirty.
พวกมันทั้งหมดเป็นพวกสกปรกโสมมพวกเขาเคยทำ
They once done good things for Arcadia Bay.
เรื่องที่ดีต่ออะคาเดเมีย
Those days are dead,
แต่วันนั้นมันตายไปแล้วล่ะ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่าง
like anything in their way.
นั่นแหละ
I know somebody who's being threatened by Prescott.
ฉันรู้ว่ามี ใครบางคนถูกพริสกอตกำลัง คุกคามอยู่
Then you be their guardian angel, because nothing gets in the way of that family, especially not the law.
คุณเป็นเหมือน นางฟ้าผู้ปกป้อง เลยนะเพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปอย่างกับ ครอบครัวนี้เลยแม้แต่คนเดียว แม้แต่นักกฎหมายก็ตามที
Hell, they own your school, Blackwell.
พวกมันควบคุมทุกอย่างโรงเรียนแบล็กเวลทั้งหมดทั้งมวล
Almost.
ครอบครัวพริสกอตนี่ก็แม่งควบคุมหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ไงดีวะถามเรื่องจอยนะ ครับ แม่ ของโคลอี้
You must know Joyce Price from the Two Whales Diner.
แล้วคุณ รู้เรื่องเกี่ยวกับจอยไพรซ์ที่
She's fed me more than my own family.
Two Well Diner ไหม เธอให้ อาหารฉันมากกว่า
Has a daughter your age who's always in trouble.
ครอบครัวของฉันเองซะอีก เธอมีลูกสาวอายุก็น่าจะ ไล่ๆกับเธอละมั้ง
Married to a real prick.
แล้วก็แต่งงานกับเจ้าง่างคนหนึ่ง เจ้าง่างคนนั้นชื่อว่า
His name is David Madsen.
เขาชื่อว่าเดวิดแมสสันใช่หรือ ไม่
He told me to get a job once,
เขาบอกให้ฉันไปหา งานทำซะไอ้ทุเรศเอ้ย
asshole.
ไม่รู้ว่า จอยไปเจอเขา
Not sure what Joyce sees in him, but
ได้ยังไงแต่ว่าเขาก็ดูแลเธอ ดีนะ
he better treat her right.
งั้นก็หมดเรื่องคุยดีกว่าอะคาเดเมียก็คงไม่มีอะไร
I have to go now.
ฉันไปละบ๊ายบายนะ
Goodbye.
แล้วเจอกัน โอเค นั่นไงเราออกมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ถ่ายรูปด้วยวะ ถ่ายรูปหน่อยปัจจะฮึบแชะ แฟลชจ้าอย่างงี้ไม่ได้ยินไม่ได้อะไรวะ โอเคปลดล็อกรูปถ่ายด้วยดีจังเลย โอเคผมว่าเราเดินไร้สาระมากๆพอแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่า โอเคสวัสดี homeless นะครับคนไร้บ้าน คนไร้บ้าน ไม่ถามอะไรเพิ่มแล้วดีกว่าไปแค่นี้พอประตูโอเคเข้าตรงไหนก็ได้นี่ขนาดตรงนี้ยังมีป้ายโห missing นะครับเรเชลเต็มหมดเลย
Man, that smell of breakfast and the sound of clanging silverware
โอ้ ฉันได้กินอาหารเช้าแล้วนี่ รู้สึกดีจังเลย
makes me feel 13 again.
ตำรวจนี่คนนี้นี่ดุทโปสการ์ดโปสเตอร์ลุกเคชมาร์ท love you long time รู้เลยว่าใครเขียนกราฟฟิตี้ โอเค อะไรวะ photo อะไรวะ มันอ่านว่าอะไรวะ ไฟอะไรสักอย่าง ไฟ walk with me what the fuck is that ฮัลโหล ถ่ายรูปแหลกเลย <laughs> ปลดล็อกรูปรัวๆ กราฟฟิตี้โอเคเดเกซักอันที่ ชื่อแม่งเปลี่ยนชื่อเฉยเลย โหเยอะแยะมากมาย นี่ผมจะคุยกับใครก็ได้เหรอวะเนี่ย fisherman นักตกปลา คุยกับจอยได้ไหมอ่ะ อ๋อ มันให้เรานั่งนะครับ นั่งเลยแล้วกัน ขอนั่งรอโคอี้ที่นี่ ไอ้แว่นนั่นมองอะไร อันนี้คือใคร น่าจะเป็นจอยนะ ใช่หรือไม่ อ๋อ พอเรามานั่งแล้วครับ จอยก็มาบริการเรา
And there she is,
แล้ว นี่คือ
a lovely young woman.
เด็กสาวผู้น่ารัก
How are you doing, Max?
แม็กซ์ เป็นไงบ้าง
Hi, Joyce. It's nice to see you again.
สวัสดี จอยยินดีที่ได้เจอคุณอีกครั้งนะ
You look the same.
คุณดูเหมือนเดิมเลยนะ
Like I'm still a waitress at Two Whales after all these years.
ฉันก็เป็น พนักงานเสิร์ฟที่ ทูเวลเนี่ยแหละ หลังจากนั้นก็กี่ ปีแล้วนะ
No, like you still look pretty.
ไม่ ฉันหมายถึงว่าคุณ ดูสวยขึ้นนะ
Nice save, kid. You're still smart.
ดีมาก เจ้าเด็กน้อย คุณก็ดูดี นะ
But not that smart.
แต่ว่ามันดู ไม่ดีนะที่เธอดูดปูนแล้วก็โดนจับได้เนี่ย
Now you get busted for smoking pot. I heard the whole sordid story from David.
ฉันได้ยิน เรื่องนี้มาจาก เดวิด ฉันเสียใจด้วยนะที่ เขามาเจอเธอ
I'm sorry this was how you had to meet him. He's a good man,
เขาเป็นคน ดีนะไม่ว่าโคอี้จะว่าไงก็ตาม
no matter what Chloe says.
Yeah, I'm sure.
ใช่แน่นอน แต่ ว่าฉันไม่ได้สูบมันนะ
I don't even smoke, like,
มันเป็นแค่อุบัติเหตุงี่เง่านิดหน่อย
ever. It was almost an accident. It was very stupid. I'm sorry.
โคตรงี่เง่าเลย ฉันขอโทษ
Oh, it surprised me fierce.
มันเซอร์ไพรส์ฉันจริงๆ นะ ฉันหวังว่าเธอจะช่วยให้โค
I was hoping you could be a good influence in her life now.
อี้ดีขึ้นบ้างนะ
I will be.
ได้เลย ฉันสัญญา
Promise. I know things were hard for you and Chloe.
คือฉันได้ยินเกี่ยวกับคุณและโคอี้ฉันรู้สึกไม่ดีเลยที่ไม่ได้โทรมาหาเลย
I feel bad I didn't call. Now my folks are in Seattle and I'm all alone at Blackwell.
ตอนนี้ฉันคนรู้จัก ฉันอยู่ที่ซีแอตเทิลและฉันก็โดดเดี่ยวที่แบล็กเวล
It's my karma.
มันคงเป็นกรรมของฉันละ มั้ง
You did the right thing.
เธอทำถูก ต้องแล้ว
You moved forward with your life.
ยัง ไงก็ตามแต่ชีวิตของเธอก็ต้อง เดินหน้าต่อไป
I did after William passed on. Chloe
ฉันก็ด้วย หลังจากวิลเลียมจาก ไปโคอี้ก็กลายเป็นคนละคน
chose to stay angry. Anyway,
โมโหร้ายไป เลยยังไงก็ตามเถอะ
I hope we see more of you.
ฉันหวังว่าพวกเรา จะเห็นเธออีก
Chloe needs an old friend again.
โคอี้ต้องการเพื่อนเก่าอย่าง เธอนะ
Joyce, I am so sorry about William.
จอย ฉันเสียใจเรื่องวิลเลียมนะ
I have great memories of him.
มันเป็น ความทรงจำที่ดีจริงๆกับเขาน่ะ
I'm glad, Max.
ขอบคุณนะแม็กซ์ ของ ขวัญที่ดีที่สุด
That was his gift to us.
คือความทรงจำที่สวยงามนี่แหละ
Wonderful memories. Even if Chloe doesn't understand it.
แต่ว่าโคอี้ไม่ ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่นะ โคอี้มันก็ไม่เข้าใจจริงๆเลย <laughs> เอาไงดี เราควรจะปลอบจอยดีกว่า โคอี้มันเข้าใจแหละ
Chloe understands.
โคอี้ต้องเข้าใจ
She just needs
แน่ๆเพียงแต่ว่าเธอต้องใช้เวลานิดหน่อยนะ
time.
ฉันรู้ว่า มันแย่สำหรับคุณ
I know that sucks for you.
นะ
Oh, she hit all the phases.
โอ้ เธอนี่มองทะลุปลุกโปร่งจริงๆเลย นะ
Expulsion, running away, drugs, bad boys, tattoos, piercings, blue hair.
ทั้งถูกไล่ออกวิ่งหนี เสพยาทำตัวแบดบอย สักเจาะทำหัวฟ้าอีก
Now she's got to rebel against her stepfather.
และ ตอนนี้เธอก็ต่อต้านกับพ่อเลี้ยงของเธออีก
I see why, I mean.
ฉันรู้ว่าทำไมนะ ฉัน หมายถึง
Do you?
คุณรู้อย่างนั้นเหรอจริงๆ
He's not as much of a hard ass as you think.
แล้วเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เธอ คิดหรอกนะ
But you did tell him you had a joint, right?
แต่เธอบอกเขา เองนะว่าคุณมีปูนนั่นใช่ไหม
You took that responsibility?
นั่นเป็นความรับผิดชอบที่เธอต้องรับไป ใช่ เอาไงดี เดวิด scare me
David scared me when he said he might have my scholarship taken away for that stupid joint.
เดวิดทำให้ฉันกลัว นะเมื่อเขาพูดว่า จะทำให้ทุนการศึกษาของฉัน หายไปเพราะไอ้ปุนบ้า นั่น
Nobody's in trouble over a doobie, Max.
ไม่มีใครมีปัญหามากกว่ากัญชานั่นหรอกฉันชื่นชม
And I admire that you take the heat for Chloe.
เธอนะที่รับผิดชอบแทนโคอี้
Like a great friend.
เป็นเพื่อนที่ดีจังเลยนะ
But Chloe does push David, and it's not fair.
แต่ว่า โคอี้ก็ผลักไส ไล่ส่งเดวิดมันไม่แฟร์เลย เหมือนกำลังทำ
He paid his dues in a war.
สงครามกันอยู่เลยแหละ
He does care about her, along with all the students at Blackwell.
เขาแคร์เธอ มากนักเรียนทุกคนในแบล็กเวล ทั้งหมดเลย แคร์ ถ้ามันแคร์งั้นเดี๋ยวมันแคร์เรื่องเคสมาหรือเปล่า
He cares about Kate Marsh?
เขาแคร์เรื่องเคสมาหรือเปล่า
David mentioned her, but
เดวิดก็พูดถึงเธอ บ้างนะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ยุ่งอะไรสักเท่าไหร่
I stay out of his business. I won't patrol Blackwell, and he won't cook at the diner, you know?
ฉันไม่ ได้สำรวจแบล็กเวลแล้วเขาก็ไม่ได้ มาทำอาหารที่ diner นี่ คุณพอ เข้าใจนะ
I saw him arguing with Kate.
ฉันเห็นเขากำลังเถียงกับเคสอยู่
I thought you might know why.
ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไม นะ
Nice try, Nancy Drew.
เยี่ยมมากแนนซี่ด
But next to you, there's only one student I'm worried about,
รู แต่ว่าก็ แค่นักเรียนคนหนึ่งนะ ฉันเป็นห่วงเรื่อง ที่
and she's not even in school anymore.
และเธอจะ ไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้อีกต่อไป
So,
เอาละพอแล้วหนูน้อย
now let's get down to the nitty-gritty.
อยากจะกินอะไรดีเหรอจ๊ะ
What do you want to eat?
กินอะไรดีอ่ะมีเบคอนออมเล็ตแล้วก็เบลเยียมวาฟเฟิลมันใช่เบลเยียมปะวะ เบลเกรนวาฟเฟิลไม่เอาอยากกินอาหารคาว เบคอน
I was dreaming about your bacon omelet.
ฉันฝันว่าอยากกินเบคอนออม เล็ตมานานแล้วล่ะ
Now finish your coffee.
ได้เลย กินกาแฟไปก่อนนะ เดี๋ยวดื่มกาแฟรอนะจ๊ะ เบคอนออมเล็ตโอ้โหแล้วมาแล้วนี่ตอนมันนี่มันกี่โมงเนี่ยตี 2ชิบหายละ
One bacon omelet for the young lady, stat.
One bacon omelet ให้กับสาวน้อยคนนั้นหน่อยสิ
Bacon at 12 o'clock high.
เบคอนออมเล็ต12 นาฬิกา
I love the delish anticipation of breakfast.
อันนี้ look XYZ
Nerd graffiti.
not graffiti
Warren must have been here.
Warren วอร์เรนมาที่นี่ใช่ไหม เมนูอะเมนู
The only thing that's changed on the menu are the prices.
เมนูเปลี่ยนราคาไปหน่อยนะ โอเคก็
Can I get some beer and bacon before I die?
ดื่มสักหน่อย ขอเบียร์และเบคอนเพิ่มได้ ไหมก่อนที่ฉันจะตายเนี่ย
This is a diner, not a bar.
This is like fourth dimensional deja vu.
นี่มัน diner นะ ไม่ใช่บาร์
I keep going back in time.
Looks like you had plenty.
เหมือนกลับมาสถานที่เก่าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง ดื่มไปเรื่อย
Order ready.
ดื่มแล้วดื่มอีก โคอี้ก็ยังไม่ มา ที
This is like fourth dimensional deja vu.
ไอ้ยะมาแล้วอาหารมาแล้วครับผม
I can hear your stomach rumbling from here, Max.
โอ้ฉัน ได้ยินเสียงท้องร้องนะแม็กซ์ เอาไป เลย คุณต้องชอบเหมือนแน่เลยเนะ่ะเบคอนออมเล็ต
Here, you'll love this.
I'm drooling like a
ตู้หู ฉันน้ำลายไหลยังกระเด็กเลยเนี่ย
Still can't believe you're a woman.
ไม่น่า เชื่อเลยว่าเธอจะเป็นผู้หญิง
When I look at pictures of Chloe, oh.
เมื่อฉันดู ภาพถ่ายพวกเธอกับโคอี้เนี่ย ฮะ
Speak of the devil.
พูดถึงก็มาเลยนะ ไวจริงๆ ดูเหมือนทักทาย Yo what's up
Mom and Max, together again.
แม่และแม็กซ์เจอกันอีกแล้วนะ
And Chloe looking for a free meal.
และ โคอี้ที่กำลัง มองหาอาหารฟรี
Put your whole damn college fund on your tab.
ไม่หันมองหากองทุน มหาลัยเข้ามาในชีวิตบ้างนะ
I'm treating Chloe for breakfast.
เดี๋ยวฉันจัดการค่าอาหารให้โคอี้ เอง
Are you atoning for yesterday?
งั้นเธอต้องจ่ายของเมื่อวานด้วย
Oh, God, Mom, please do not
นะ ให้ตายเหอะแม่ อย่าให้แม็กต้องมาอะไรกับพวกเรื่องพวกนี้สิ เธอขอโทษแล้วนะ ฉันรู้นะว่าเธอทำแม็กเป็นเด็กดี หญิงสาวสิ และเธอก็อายุ 18 แล้วด้วย
Too old to get lectures from you or
เอาล่ะได้ เวลาเลคเชอร์คาบเรียนของศาสตราจารย์เปเปอร์อีกแล้วเหรอ เรียกเขาเดวิด ถ้าไม่อยากจะจดเลคเชอร์อีกแล้วก็ เอาล่ะ เธอจะได้เบคอนงี่เง่าหนึ่งจานในวันนี้ โดนแม่เทศนาไป นิดนึง
You guys are still the same.
เธอก็เหมือนเดิมเลยนะ
Blow this town. What is this shit on the jukebox?
โอ้นี่มันเพลงอะไรเนี่ย jukebox จะเปลี่ยนเพลงนะครับโคอีก็เดินเข้าไป ร็อกร็อกสินะ
Now that that's out of the way.
หล่อนนี่ร็อกตลอดเวลา
Let's talk
เอาละมาคุยเรื่องพลังพิเศษของเธอดีกว่านะ
Any explanation.
ฉันไม่มีอะไรจะอธิบายนะ คือฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงมากกว่าว่าทำไมฉันถึงเห็นพายุบ้าๆนั่นได้
Come on, that's just a
เอาน่ามันไม่ใช่ฝันกลางวันหรอกนะ ฉันอยากพิสูจน์ว่าเธอย้อนเวลาได้จริง ๆ หรือเปล่านะ ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วมากนะ
Start slow.
เอาละเล่ามาช้าๆ เดี๋ยวนี้เลย
I can tell you
เอางี้ละกัน ฉันจะบอกสิ่งของในกระเป๋าของคุณ
X-ray vision, dude?
เอ้าเธอมีพลังเอ็กซเรย์ด้วยเหรอเนี่ย คุณพระ ฉันไม่รู้เลยนะว่ากระเป๋าของฉันมีอะไรบ้าง ขอดูแป๊บหนึ่งนะ ดูแหละไอ้ยา
Okay, Max.
เอาล่ะแม็กซ์
Impress me.
เริ่มได้เลย ในกระเป๋ามีอะไร ชิบหายละ ตอนนี้กูยังเอ็กซเรย์ไม่ได้ไง ถ้าให้เดา Tube of a glitter chewing gum key มันก็ต้องมีกุญแจวะ
Your car keys.
Duh.
กุญแจรถ
Easy. I need
โอ้มันง่ายเหลือเกิน
Describe
เอาล่ะ ฉันต้องการรายละเอียดมากไปกว่านั้น โอ้โห ต้องการรายละเอียดอีกว่ามันมีอะไรบ้าง Razor blade
You definitely have
Razor blade keychain
That was so
ใช่ไหม นั่นมันผิดนะแม็กซ์
Okay, psychic girl.
โอเค
Let me show you what's actually
เจ้าสาวพลังจิต โชว์หน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู
That was beyond epic fail. You even made me want to believe you.
คือตอนนี้โคอี้ไม่เชื่อเรานะครับว่าเรามีพลัง เดี๋ยวก่อน
You need to
กูดูให้ละเอียดเลย
Max, study every item
โอเคแม็ก อย่าลืมนะครับ เป็นรูปแพนด้าว่ะ <laughs> น่ารักจังเลยคือโคอี้ look มันโคตรร็อกเลยนะเว้ย แต่แบบแม่งพกแพนด้ากูจะบ้าตาย Cigarette cigarette มียี่ห้อไหมจะจำให้หมดเลย มีกี่มวน1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7โอเค โห เงินกี่ อะไรวะเนี่ย1เซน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 อันนี้กี่เซนนะ กี่เซนวะ quarter dollar แล้วมันกี่เซนนะไอชิบหาย quarter dollar quarter dollar มี quarter dollar <laughs> 5 เซนโอเค อันนี้คือเหรียญ5เซนใช่ไหมแต่ทำไมเหรียญมันเล็กวะผมขอจำจำนวน1 2 3 4 5 6 6นะ20 26โอเค Read ดิ นี่ไง กดดู read ก็ได้นะ กูโง่นับทำไมวะเนี่ย โอ้ my god พระเจ้าโคุยแบบแฟบๆเป็นชามว่า one cent coin 5 cent coin quarter dollar quarter เท่ากับ25เซนเหรอวะ โอเค quarter dollar ก็25 <coughs> มันก็75 75 80 8 80 81 82 83 84 85 86 86นะครับจำไปก่อนเพราะว่าโคอี้มันจะถามเราไง <coughs> Read warning ticket size C Franklin Visual Park เอาบัตรจอดรถนะครับ Arcadian Bear Parking Bear โอเค เอา Parking Bear โอเค เท่าไหร่นะ75 80 81 82 83 84 85 86 86โอเค7ตัว โอเค ฉันรู้เรื่อง แล้วนะ
You got this, Max. Now rewind and blow Chloe's mind.
ย้อนละ ย้อน รัวจ้า คราวนี้แหละโคอี้เธอจะได้รู้พลังของฉันยังไงล่ะ
This is me telling you what's inside your pockets.
Okay, Max, I'm hella ready.
เอาล่ะ ฉันเริ่มแล้ว ก่อนอื่นก็เริ่มเหมือนเดิม เอาเป็น key ขอเป็น key เหมือนเดิม
Your car keys.
คุณมี กุญแจ ไง
Duh, way too easy.
มันง่ายจังเลย Panda keychain
A cute robot panda keychain.
แพนด้าน่า รักน่ารักไงโอ้
Not bad, Super Max.
สุดยอดไป เลยแม็ก
You do have that Irish luck going for you.
เอาล่ะ มาดูกันต่อสิ
What else?
แล้วยังไงต่อ มาฉันจะบอกให้หมดเลย cigarette
I'm pretty sure you have cigarettes.
ฉันแน่ใจว่าคุณต้องมีบุหรี่ในนั้น ด้วย
Yes, you know I'm a smoker.
คุณก็รู้นี่ว่า ฉันเป็นนักสูบบุหรี่ตัวยงเลยแหละ
But how many cigarettes?
เอาล่ะ มันมีกี่มวน <laughs> ที่นับมาไม่เสียหายนะครับผม 7 อัน
7 cigarettes.
A superpower that allows you to count cigarettes.
ว้าว super power พลังของเธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลย Cool
Cool. Amazing. Something else in my pockets?
Amazing สุดๆ เอาล่ะ อีกอย่างหนึ่งในกระเป๋าของฉัน เงินยังไงล่ะ ว้าวเงินจำนวนหนึ่งนะ
Some money.
Clearly I'm rich as fuck.
เอาล่ะ ฉันอยาก รู้ว่าฉันมีเท่าไหร่
How much do I have?
นั่นไง สมแล้วที่นั่งนับมาเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่เสียแรงเปล่านะครับ ก็มันถามว่ามันอยากรู้พลังเราไง เราก็เลยต้องดูให้ละเอียด
86 cents.
86 เซน
That's right, living large in Arcadia Bay.
ว้าว ถูก ต้อง คุณนี่มันสุดยอดจริงๆเลยเอาล่ะ
So that was cool. Show me more.
โชว์อีก โชว์อีก อยากรู้อีกใช่ไหม parking ticket
A parking ticket.
อ่ะ parking ticket
You know me well. But what is the exact time I was busted?
ว้าว คุณก็รู้นี่นะแต่ฉันอยากรู้ว่า จอดกี่โมงอ๋อยเชี่ยเอ้ย ไม่ดูเวลาว่ะลืมดูอ่ะลืมดู ขอมั่วว่า 11 11
11:10 a.m.
That is so
มันผิดนะ
wrong. Okay, psychic girl. Let me show you what's
มันผิดเหรอ โอเค มันจอดกี่โมงวะ
Okay, Max, study every item carefully and don't forget anything.
โอเค จอดตอนอ๋อ นี่ไง 10:34โอเค 10:34 โอเคครับ 13:14 นะครับ เราต้องจัดการ ฮึบฮึบฮึบ ไม่ดูเวลาจอดไปดูว่าจอดที่ไหน เอาไซส์ซะงั้น
Okay, Max. I'm hella ready.
Ready เหรอ ต้องตามไปหมดเลยเหรอวะ ชิบหาย
Your car keys.
โอเค
Duh, way too.
แพนด้า
A cute.
โอเค รัว cigarette
I'm pretty.
คุณมี cigarette บุหรี่นั่นเอง
Yes, you know I'm
โอเค cigarette
7.
โอเค cigarette โอเค cigarette
amazing.
Amazing money
Clearly I'm.
โอเค 86 เซน
86 cents.
That's right. So that was cool.
เรียบร้อย โอเค parking ticket
A parking ticket.
You know me well.
10:34
10:34.
10:34
Booyah! Max can tell time.
ว้าว แม็ก แกนี่สุดยอดจริงๆเลย งอไม่สุดยอดได้ไงย้อนเวลาได้ ว้าว ทุกอย่างมันเป๊ะหมดใช่ไหมโคลอี้ ฮะ นี่มันเยี่ยมเกินไป
Amazeballs.
แล้ว ฉันรู้สึกหนาวไปถึง
I literally just got chills all over my neck.
ลำคอเลยเนี่ยฮะ สุดยอดไปเลยเราดูแม็กทำหน้า <laughs> ทำ หน้านี่โคตรโฉดเลย
You have powers.
คุณมีพลังนี่หว่า ช่วยเอาขยะพวกนั้น
I'll take that crap off the table, Chloe.
ออกไปจากโต๊ะ ทีโคลอี้
Sure, Mom.
ได้ค่ะแม่ <laughs> โดนแม่บ่นเลยมึงอะ อาหารเป็นไงบ้างแม็กซ์
How's the food, Max?
Better than I remember.
ตั้งแต่ที่จำได้ก็คืออร่อยขึ้นมากเลย แหละ
Very good save.
ปากหวานจังนะไอ้หนู
Man, I'm hungry like a wolf.
โอเค ตอน นี้ฉันหิวยังกับหมาป่าเลยแหละ
Clearly.
ว่าไง
I'm freaking out about what just happened.
เธอต้องโชว์ อีกอะไรที่มันเจ๋งๆอ่ะ
You have to show me more.
ฉันอยากรู้ว่ามัน เกิดอะไรขึ้นอีก
Something way cooler so I will believe you without any doubt.
ฉันถึงจะเชื่อเธอแบบสนิทใจนะ
I will predict the future.
ฉันมองเห็นอนาคตได้แหละ
No way.
ไม่มีทางแง่แซะ จริงหรือ
Now, pay attention to everything that happens in the next few moments so you can dazzle Chloe with your mad power.
เอาล่ะสงสัยจะต้องโชว์ พลังให้ดู สักหน่อยแล้วให้โคล อี้ได้เห็นพลัง บ้าๆของฉันเนี่ย โชว์ไง โอ้ยเชี่ย
Did you break another cup?
ทำแก้วแตกอีกแล้วเหรอ
Really? No refill for you.
จริงเหรอ ไม่มีการเติมให้อีกแล้วเว้ย
Shh. And now
แล้วไงวะ คือ
I gotta take this call and eat my breakfast.
มันย้อนได้มั้ยไม่รู้เหมือนกัน เราต้องทำยังไง
This call and eat my breakfast.
ชุด อ๋อ
Hey, where is my partner?
ฉันกำลังกินข้าวเช้า
You're a
อยู่
Don't slap me, bitch.
partner ในรถช่วยไป หาช่วยไปแทนทีอย่างเงี้ยเหรอ
Your fight club outside.
He started it.
ไปสู้กันข้าง นอกนะเว้ย
I'm finishing it.
เข้าใจไหม นั่นก็ทะเลาะกันอีก ย้อนก็ไม่มีอะไรมันไม่มีจุดก่อเหตุอะ ย้อนได้ไหม โอเค มันทำแก้วหกหรือเปล่า
Oops.
เหมือนเดิม ว่ะ
Did you break another cup?
คือ
Really? No refill for you.
ถ้าเกิดว่า ย้อนแล้วมีเหตุการณ์มันจะมีจุดต
Shh. Now I gotta take this call and eat my breakfast.
รงก้นหอยอะครับ ถ้า อย่างนี้ย้อนไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Hey, where is my partner? You're a dick.
Don't slap me, bitch. Take your fight club outside.
โอเคกลับมาเหตุการณ์เมื่อกี้เหตุการณ์เดิม
He started it.
กินจนจะหมดแล้วนะครับ
I'm finishing it.
ออมเล็ตเบคอน ใครเข้ามาเอ่ย อ๋อ ไม่มีอะไร แค่ลูกค้าลุกไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม โอเค แล้วไงต่อดี
That's the best song I've heard.
เปลี่ยนเพลงให้มันดีกว่านี้หน่อยสิ นี่มันฟังเหมือนแบบขยะอะไร สักอย่าง
I think our jukebox is headed
ตู้เพลงนี้มันเหมือนอยู่ใน Davy Jones Locker เลยเนี่ย
So, what are you waiting for?
เรากำลังรออะไร อยู่อ่ะ
Now I should rewind and tell Chloe everything that just happened.
หืม ให้รีวายกลับไป เอาล่ะ ฉันต้องรีวายกลับไปแล้วบอกเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับให้เกี่ยวกับเมื่อกี้เกี่ยวกับให้โคอี้ฟังนะครับ อ๋อ ง่ายๆ ง่ายๆก็คือเหตุการณ์เมื่อกี้
So, what are you waiting for?
นี้เราต้องรีวายกลับไปนะ
Now I should rewind and tell Chloe everything that just happened.
ครับกลับไปช่วงเหตุการณ์เมื่อกี้แล้วก็บอกทุกอย่างเกี่ยวกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นให้โคอี้ฟังนั่นเอง อย่างนี้นี่เอง แล้วเมื่อกี้มีเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้างวะ เอาล่ะคุยคุยคุย
I'm going to predict
เอาล่ะ ฉันจะบอก
4 events that will happen in the next
เหตุการณ์อนาคตใน อีก 30 วิ ถัดไปให้ฟังนะ
30 seconds or so.
คะ เอาล่ะครับ เราจะบอกเรื่องราวเมื่อกี้นะครับใน 30 วิที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ เชี่ย มันผมลืมไปแล้วว่ะชิบหายละ Tucker drop his mug เออ นี่แหละ
The trucker drops his mug and Joyce rips him a new one.
The Tucker drop ทำแก้วหล่นนะ ครับ
So, what happens next?
แล้วไงต่อ เชี่ยจำไม่ได้วะ เชี่ย Oh my god ชิบ หาย
The cop gets an emergency alert on his radio and he quickly exits the diner.
ตำรวจ ที่นั่งอยู่ได้ยินเสียงแจ้ง เตือนแล้วเขาก็ลุกออกไปจาก diner เฮ้ยมันไม่ใช่ วะ
Well, let's just see how this goes down.
เอาล่ะเดี๋ยว มาดูกันว่าเขาออกไปจริงๆหรือเปล่า โอ้โห นี่มันนั่งทดสอบพลังเหรอวะเนี่ย Justin and Trevor fight and Joy beat โอ้โห บ้าหรือเปล่า โอ้สู้กันแล้วจอยไปห้ามแล้วจอยทำแต่จัดการได้หมดเลย เชี่ยผมจำไม่ได้วะ อืม อืมเว้ยอืมเว้ย อืมเว้ย เมื่อกี้จอยมันอะไรวะ
Justin and Trevor fight and Joyce doesn't budge.
จัสตินกับเทเวอร์ทะเลาะ กันจอยก็ไม่ได้แคร์อะไร
This is getting good.
แม่งเจ๋งไปเลย อดใจรอไม่ไหวแล้วนะ ผมว่ามันห้ามไม่ใช่เหรอวะ เออ เออ Butterfly and fly land on it Jukebox crazy ไงดีวะ อ่ะ new song
The jukebox goes crazy as the trucker tries to play a new song.
ตู้เพลงเกิดบ้าขึ้นมากระ ทันหันทักเกอร์ก็ เลยไปเล่นเพลงใหม่ เมื่อกี้ทักเกอร์มัน
Pretty bizarro, Max.
ไปเล่นมาวะเยี่ยมมากแม็กซ์ เอาล่ะไปดูกันว่า
But let's see if everything happens like you said.
จะเกิดขึ้นตามที่เธอบอกไหม ผมว่าน่าจะผิดเยอะ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย bye bye โคอี้แม่งสลอน
Oops.
Did you break another cup?
Dude, you were right.
Really?
วู้เหมือน เดิม
No refill for you.
ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่า
Shh. And now I gotta take this call and leave my breakfast.
ขอดูอีกที
Hey, where is my partner? You're a dick.
I think not, Max.
ฉันคิดว่ามันผิดแล้วแม็กซ์
Bitch, take your fat.
ผิดสิ งั้นเอาใหม่
I'm going to
ไป Drop
The trucker dropped.
โอเค
So what happened?
โอเค partner leave
The cop gets an emergency alert on his radio, and his partner in the car
ตำรวจได้รับ การแจ้งเตือนที่ วิทยุของเขาและ partner ของเขาก็อยู่ที่รถ
leaves without him.
Yeah
Let's just see how this goes down.
partner ที่อยู่ในนั่นก็ออกไป and Joy stop them.
Justin and Trevor.
Yeah.
This is getting good.
ฉันเข้าใจแล้ว Yeah
The jukebox.
มีแมงสาบปีนป่าย
Pretty bizarro, Max.
โอเคมาดูกัน มาตั้งแต่ต้นจนจบ จอยออกมาโบกมือเหมือนเดิม เห็นเธอ 4-5 รอบแล้ว ทำแก้วตก
Did you break another cup?
คุณทำแก้วตกอีกแล้วนะ
Oh,
No refill for you.
ไม่มีการเติมนะ
And now I gotta take this call and leave my breakfast. Hey, where is my partner?
เอาล่ะ partner
You called it. But he's off to go bust some skaters.
อ๋อ
You're
partner ในรถไป แทน
Can't slap me, bitch. Take your Fight Club outside.
อย่าตีกันนะเว้ย
He started it.
ไปตีข้างนอก ไป
I'm finishing it.
ว้าว
Trevor and Justin must be in love.
ดูเหมือนว่าเทเบอร์กับจัสตินจะรักกันแล้วนะ
You predicted a cockroach on the jukebox?
ว้าวนั่นมันแมงสาบ ว้า ว
I pledge allegiance to Max and the power for which she stands.
โอ้โหสุดยอดไป เลยแม็กพลังของเธอนี่มัน
This isn't a toy, Chloe.
ไม่ใช่ของเล่นนะโคอี้ ฉันต้องใช้มันอย่างระมัดระวัง
I do have to be careful how I use it.
เอาหน้านี่แหละเป็นของ
Screw that! Of course it's a toy.
เล่นที่เจ๋งที่สุดที่ เคยมีมาเลย
The best toy ever.
เธอต้อง จัดการใครได้
You can bang anyone with no strings attached, rewind time, and boom!
โดยไม่มีความ ผิดเลย พอจะโดน อะไรปุ๊บปั๊บก็ย้อนเวลาแล้วก็บุ้มมันก็คลาน
It's like it never happened.
ทีนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะ
Grow up.
โตได้ แล้วนะ
Maybe you made a move on me and I would never know.
บางทีเธอน่าจะย้ายพวกเราไปที่ไหนก็ได้โดยไม่มีใคร
Yes, that's what I did.
รู้นะ นั่นแหละที่ฉันทำได้แหละ
You can rewind time, Max.
เธอก็แค่ย้อนเวลาแม็กซ์แม่งโคตรบ้าเลยเอาล่ะเราต้องไปเล่นกันได้แล้วนะ
That's fucking insane. We have to play.
I don't have time.
ฉันไม่มีเวลาขนาดนั้นนะโคอี้
You did not just say that.
อย่าพูดแบบนั้นนะ
Check out your nose.
โอ้ดูจมูกคุณสิ
Too much blow?
โดนใครอัดมาหรือเปล่านะ
Hey, are you okay?
เฮ้ย โอเคไหม
Too much excitement.
คงจะตื่นเต้นมากไปหน่อยละมั้งที่ได้
See it happen when we hook up again?
เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
Then let's go to one of my secret lairs and fully test you.
เอาละ เอาละงั้นไปดู หนึ่งในที่ลับของฉันดีกว่านะฉันจะได้
You need a psychic to guide you.
test พลัง ของเธอไงล่ะ
Okay, girl.
ฉันนำทางมาเองโอ เคแม่เด็กสาวไหนนำทางฉันไปยังถ้ำของแม่หนูโคอี้สิ
Show me the way to Chloe's.
ว้าว
Chloe finally believes me.
โอเคตอนนี้โค
I wonder what kind of crazy shit she has in mind now.
อี้เชื่อฉัน เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้โคอี้เชื่อแล้วเราต้องไปต่อรู้สึกว่าการใช้พลังมากๆเนี่ยจะทำให้แม็กเกิดอาการเขาเรียกว่าอะไรเลือดกำเดาไหลวะมี Wall of Fame ด้วยเฮ้ย Wall of Fame คืออย่าง โอ้
Forgot about the fishing wall of fame.
การตกปลานั่นเองนะครับ มีใครบอกประมาณว่าใครตกปลาได้อะไรยังไง Picture รูปปลาก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ โอเค ไปกันดี กว่า
Think I'm ready for thirds.
But you're only on your first.
มี Fisherman โคอีโอเค speak
My stomach plans ahead.
Okay, Supergirl, let's go to my
เอาล่ะ
Your stomach is
secret place.
Supergirl
stocking up for winter.
เราไปกันได้แล้ว โทรศัพท์มาไม่
Don't even answer.
ต้องรับหรอกนะ
We have places to go and...
เราจะไปกันแล้วนะ ไป กันเถอะ
Come on, before Mom starts some more shit.
มาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว แม่ฉันมาแล้ว
It's mail.
It's Kate Marsh from Blackwell.
นี่มันจากเคนมาที่แบ็คเวลนะ ช่าง มันสิ
You don't call me once in 5 years and now you're all over some biatch you see every day at school?
เธอไม่เคยโทรหา ฉันเลย 5 ปีแล้วตอนนี้ เธอจะไปกับคน อื่นอย่างนั้นเหรอ ก็เจอที่โรงเรียนทุกวันอยู่แล้วนี่
I see how you roll. So go ahead, chat up Kate Marsh from Blackwell.
นะ ไปกันเถอะนะไม่ต้องคุยแล้วเคนมาอะไรที่แบ็คเวล น่ะฉันจะได้ออกไปกับคนอื่นแทน
I've got other people to hang out with.
งอน โอ้โห คือไม่ให้เรารับโทรศัพท์แล้วก็เอาไอ้นู่นนี่นั่นมาอ้างนะครับ คืออันนี้ไม่ได้จริงๆ อันนี้คือแบบ ตามเรื่องคือเราเป็นห่วงเคสมากแล้วแบบว่าการที่โคอี้มาพูดอย่างนี้กันมันก็ไม่ได้ไง คือผมว่าเคสเป็นตัวแปรสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ Answer ไม่ต้องคิดเลย รับโทรศัพท์ไม่สนใจ
Hey, Kate.
เฮ้เคสเป็นไง
What's up?
บ้าง
Please don't let your best friend get in the way.
โอ้แม็ก ได้โปรดเธออย่าทิ้งเพื่อนรักไว้แบบนี้สิ
You okay?
เธอโอเคไหม
I promise, Kate.
โอเค ฉันสัญญา เคสฉันจะไม่ลืมมันหรอก
I won't forget. I swear.
ฉันสาบานเลย
Just do your homework and don't stress.
ทำการบ้านไปนะเคสแล้วก็อย่าเพิ่งเครียด
I really don't think you should go into this right now.
เดี๋ยวฉันต้องออกไปข้างนอก ก่อนฉันจะโทรหาเธอทีหลัง นะ
I'll call you later.
โอเคนะ
Thanks, Max.
ขอบคุณมากเลยแม็กซ์
If you'd rather chill with Kate,
หมดเวลาชิลกับเคสแล้ว เอาล่ะ
please
ไปได้แล้ว ล่ะ
go ahead.
You are ridiculous.
เธออย่าไร้สาระ นะ ฉันจะชิลกับเธออยู่แล้วนะโอเค
I'm chilling with you, okay?
ไหม
For now, let's rock.
งั้นตอนนี้ไปกันเถอะ ไปร็อกกัน กูร็อก
Sucks that Chloe and Joyce got into an argument.
ให้ตายเถอะ นะโคอี้กับจอยทะเลาะกัน บางทีฉันน่าจะ ไม่รับโทรศัพท์
I could rewind and not answer Kate.
เคสนะ มันเหมือน กับฉันไม่อยาก
It's not like I won't see her in class later.
เจอเธอที่ห้องเรียนอีก อันนี้ไม่ขอย้อนนะครับ ไม่ได้ ไม่เอา เพราะว่า แค่รับโทรศัพท์มันไม่น่าทำให้เกิดเรื่องราวร้ายแรงอะไรมากมายนักนะครับ บ้าหรือเปล่า โอเคท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวขอหยุด part นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ การทดสอบพลังของโคลอี้โมแม่งถามกูซะถามผมซะวุ่นวายมากมายไก่กอง โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ กับ Life is Strange บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอีอี